ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้นะคะแอนก็ใส่ชุดโนรานะคะวันนี้เรามาถ่าย MV นะคะ ในเพลงระนองแคนย่อนนะคะก็แสดงเป็นมโนรานะคะยังไงก็ติดตามนะคะได้ในเพลงระนองแคนย่อนนะคะโดย
มือ จับมือจับมือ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  มือมือมือ
เบื้องหลังการถ่ายทำ เฮ้ย ฮะ เบื้องหลังการถ่ายทำค่ะอุ้ย เบื้องหลังการถ่ายทำ พรานนายพราน นี่ค่ะวันนี้ เบื้องหลังการถ่ายทำ MV ของ เพลงระนองแคนย่อนนะคะ โดยพี่หนุ่มสกุล รู้สึกว่ามัน หอบเลยว่าให้มาถึง ผู้นำทางผู้นำแนะนำสถานที่ลุงตู่ นะคะ หอบ ลื่นมาก
มันดีเลย
เพื่อ โอ้ยเนียนเนียนไปเพื่อบัว ก็ถึงเท้าว่า
รอตู้เต่าคน
เสียงไฟมากเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย
เดี๋ยวตัวรับหลักกันเดี๋ยว
ไม่ไปก้นนะไปก้นนะทีละคน ทีละคนทีละคน น้ำเชียว ว้าย ว้าย
มือ จับมือจับมือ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  มือมือมือ สู้สู้สู้ เออ เอา
ณดินแดนสุวรรณภูมิ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันมากมี ประเพณี ศิลปะ และวัฒนธรรม
เอาเริ่มเร็ว ปั๊บปั๊บปั๊บเต่งตุงปั๊บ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 เต่งตุง ปั๊บเต่งตุง ปั๊บตึง ปั๊บตึง ปั๊บตึง
เอาตอนจับพี่ เอาไหมเอาไหมเอาเอาเลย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 เดี๋ยวไม่เบลอก็ตัดต่อได้เดี๋ยว
ปะและวัฒนธรรม โดยองค์ประกอบอันงดงามดังนี้ ประเทศไทยจึงเปรียบเสมอเหมือนป่าหิมพานต์ดินแดนสวรรค์อันวิจิตรงดงามตระการตา โดยเหล่าบรรดากินนราและกินนรี อีกทั้งเปรียบเสมอเหมือนป่าหิมพานต์ ดินแดนสวรรค์อันวิจิตรงดงามตระการตา โดยเหล่าบรรดากินนราและกินนรี อีกทั้งสิงห์ ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าหิมพานต์